เจ็ดนะครับลำปางโต๊ะจีนนะครับวันนี้
เรานะคะก็เป็นของขึ้นชื่อกับของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
มา จัดงาน
ตอนแรกคิดว่าเขาถืออะไรมาให้เป็นถุงๆนะครับดำๆนะครับ
เลี้ยงที่ ราชภัฏนะครับเป็นงาน
ไม่ทานของดำค่ะช่วงนี้
กีฬาประจำภาคเหนือนะครับ
นะคะ
อร่อยมาก
อร่อยนะคะชากันดาวนะคะ
ประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับก็นี้ก็เป็นรูปแบบ
แจ้งแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับท่าน
การจัดโต๊ะนะครับ
ผู้ร่วมงานทุกๆท่านนะคะ
อุ้ย
ขอบพระคุณพี่บูลสงครามนะครับ
วันนี้ก็
ท่านสุดท้ายจาก
มีวี พี ทั้งหมดเจ็ด
ค่ะ
เพชรบูรณ์
โต๊ะนะครับ
โต๊ะไหนนะคะที่จะประสงค์รับเครื่องดื่มเพิ่มเติมนะคะเรามีบริการจำหน่ายอยู่บริเวณนะคะ
ก็ เหมือนเดิมครับ ก็เราก็ทำเป็น วีพี นะครับมีโต๊ะหมุนเหมือนเดิมครับแล้วก็
เต็นท์ด้านหลัง
เต็นท์ด้านหลังนะคะ
ครับ
เอ่อ
เชียงใหม่ครับ
เอ่อตกแต่งตาม
เรียนเชิญครับตัวแทนจากเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ตามที่ที่ที่ระดับโรงแรมนะครับ
ท่านนายกสโมสรเจ้าหน้าที่และบุคลากรคุณสุรพลใจมานะครับ
นะครับแล้วก็วันนี้พิเศษนะครับ วันนี้พิเศษจริงนะครับ
เรียนเชิญด้านหน้านะคะ
เอ่อเอาน้องๆนะครับมาช่วยดูแลแขกวี
โอ้
ไอ พี นะครับ อันนี้ก็มีน้องอบนะครับโบกมือให้กล้องหน่อย
เชียงใหม่เอาอะไรมาให้เอ่ย
นะคะ
จ้าน้องอบนะครับ
รับรองจะได้อยู่ในหอเกียรติยศนะครับสำหรับของที่ระลึกแต่ละที่เขาเรียกว่าเป็นมูลค่าทางจิตใจนะครับ
ส่วนนี้ก็น้องจ๋านะครับแล้วก็น้องจินนะครับ นะครับ นะครับ ก็
ที่พวกเราจะคิดถึงกันนะครับอย่างน้อยที่สุดในความเป็นราชภัฏที่เราใช้พระราชลัญจกรแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อนาคตจะไปประกวดนางสาวไทยแล้วนะครับ ครับ ก็มาดูบรรยากาศของงานนะครับ
ครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลกนั้นก็จะเป็นแหล่งรวมใจของพวกเรานะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับวันนี้ก็ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบโต๊ะนะครับ
ซึ่งพวกเราชาวราชภัฏนะคะไม่แต่ราชภัฏภาคเหนือนะคะหมายถึงราชภัฏทั่วประเทศเราจะมีวันสำคัญของเราอยู่หนึ่งวันด้วยกันนั่นก็คือวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
ก็เจอกันไว้ งานหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ นึกถึงมืออาชีพนะครับนึกถึงเรานะครับลำปางโต๊ะจีนครับขอบคุณมากครับ
คนอื่นจะเป็นวันวาเลนไทน์แต่เราจะเป็นวันราชภัฏ
ค่ะ นะคะเป็นวันที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนาม